เนื่องจากข้างล่างนะคะมันร้อนมากและเต็มไปด้วย PM 2.5 แล้วก็ขอจะพูดเปิดบนรถกันเลยค่ะ มันจะเป็นคาเฟ่ที่เราคัดมาแล้วว่าถ้าใครได้ไปจะอยากกลับมาซ้ำอีก
เพราะคาเฟ่เชียงใหม่มันปะล่ำปะเหลือ
มันอบอุ่นหัวใจ อยากกินสิ่งนี้อีก รักที่สุดค่ะ ร้าน Khagee นะคะที่เราคัดเลือกมาให้ทุกคนค่ะ ซึ่งเราควรจะมาเช้า เพราะว่าของจะหมด แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะบิมได้ทำการจองไว้แล้ว
จองมาแล้วค่ะร้านนี้เนี่ยตัวดังเขาอะมีอยู่ประมาณ2ตัวก็คือตัวคานาเล่กับตัวขนมปังคัสตาร์ดแล้วก็โทรมาบอกพี่เขาว่าพี่คะขอจองได้ไหมคะเขาบอกว่าได้เลยครับก็จองเรียบร้อยแล้วเข้าไปเอากันค่ะ
ไปค่ะ จะบอกว่าเมนูที่เด่นดังของที่นี่คือคานาเล่กับขนมปังคัสตาร์ดอันนี้ ซึ่งขนมปังคัสตาร์ดอุ่นร้อนมากเราขอเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะฉันเคยกินแล้วแต่บีมอะยังไม่เคยกินแล้วบีมก็มีความแบบ มันจะอร่อยเหรอพี่แววดูแบบไม่เชื่อให้นางได้ลองกินก่อน
กินแล้วนะคะเอาจริงๆขนมปังนิ่มแหละครีมก็หวานน้อยก็หอมดีอร่อยดีมันใหม่แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้วิ่งอย่างเงี้ย
ฉันชอบความนุ่มหนับนุ่มหนับของขนมปังนี
ให้ฉันหมดเลยเหรอ
้ ใช่
นุ่มนิ่มมีกลิ่นหมักไม่ได้หวานปูดปี๊ด
ละมุน อร่อยค่ะคือเนื้อสำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่าเนื้อขนมปังอ่ะ มันมีความแบบนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมของยีสต์หมักที่มันแบบ มันรู้สึก homemade อ่ะ
ดีค่ะอร่อยอยากกินแครอทเค้กแล้วค่ะ
ไม่ได้ค่ะก่อนที่จะถึงแครอทเค้กเราต้องไปที่คานาเล่ก่อนค่ะเพราะนางคือไฮไลท์
ไปไป
คานาเล่นะคะไฮไลท์ของที่นี่ เนื่องจากฉันเคยกินแล้วแล้วฉันได้แบบอู้ว้าวกับมันไปแล้วคราวนี้ฉันจะให้นางสองคนนี้ลองกินบ้างเชิญค่ะ ทำไมบีไม่ได้ไม่สมมาตรเลยฉันผิดหวังในการบีของใหม่มากเลย
ฉันบีไม่เป็นนะ
อ่ะชิมชิมชิม
มันคือคล้ายๆขนมไข่ขนมถ้วยฟูใช่ไหม
ไม่เป็นขนมที่แป้งกับไข่แดงอย่างเดียวไม่มีไข่ขาวค่ะฉะนั้น texture มันจะมีความหนักปกติอย่างทำเค้กมันจะเอาไข่ขาวปฏิกับน้ำตาลเพื่อให้มีฟองอากาศฟูแต่พอมันไม่มีไข่ขาวมันมีแต่ไข่แดงกับแป้งมันก็จะหนักนิดนึงแล้วก็บอกขนมนี้เนี่ยดังที่ฝรั่งเศสมากจนแบบต้องมีช่างทำขนมนี้โดยเฉพาะเรียกชื่อว่ากาโนลิเย่
อ่ะเป็นไงบ้างการกินกานาเล่ครั้งแรก expect ไหม expect ให้มันเป็นอย่างนี้ไหมตอนแรก
ฉันเคยกินแล้วของยี่ห้ออื่นๆในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แหละว่ามันเป็นประมาณนี้
อ๋อ อ๋ออ่ะ
แต่ฉันน่ะเอาจะด่านะคือฉันไม่ค่อยอินกับ
ไม่อิน
คือฉันกินแล้วฉันรู้สึกว่ามันเป็นพุดดิ้งที่แห้งๆแล้วมีรูอากาศนึกออกปะ
อืม
ฉันคิดอย่างนั้นซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องหรอก
อ่ะชิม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 
กินไม่เป็นพูดจริง
มันอร่อยไหมมันเนี่ยอร่อย
ๆพี่หมายพูดถูกขนมถ้วย มันคือขนมถ้วยฟูป่ะที่มันเนื้อเด้งๆอ่ะแต่ว่ามันแบบมันหนักกว่าแล้วมันก็จะแบบถ้วยฟูมันจะแบบฟูๆแป้งๆแต่รู้สึกถึงความเป็นไข่ค่ะรู้สึกความเป็นพุดดิ้งแล้วก็นุ่มนวลอ่ะจริงๆเจ้านี้ก็ถือว่านุ่มนวลนะ บางเจ้ากินแล้วรู้สึกมันจะแห้งไปนิดนึงแต่เจ้านี้โอเคใช้ได้
ชุ่มฉ่ำเจ้านี้ชุ่มฉ่ำและสิ่งที่ฉันชอบคือความเปลือกกรอบๆฉันจะขอกู้ชื่อเสียงให้น้องคานาเร่ฉันไม่ยอมให้พวกนี้มาดูถูกดูหมิ่นดูแคลน
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจริงว่ะ คลัสใช่ไหม
พลิกกล้องเลยพลิกกล้องเลย
เอางี้ฉันน่ะไม่ได้มีความรู้เรื่องคานาเล่แต่เคยเห็นขนมหน้าตาแบบเนี้ยตามที่ต่างๆจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะอยู่ในสายตาไม่ค่อยจะซื้อขนมแบบเนี้ยเพราะรู้สึกว่ามันจะแห้งๆแล้วมันดูแบบมันมีความขนมโบราณที่แบบแก่ๆมันไม่เหมือนแบบพวกเค้กสมัยใหม่ที่มีความแบบว่ามูสความครีมความนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันดูแบบเค้กคนแก่ซึ่ง ครั้งแรกที่ฉันได้ลองคานาเล่ของที่ Khagee อ่ะคือตอนนั้นคือบินมาเชียงใหม่ครั้งที่แล้วแล้วก็หิวมากคือแบบบ่ายสองแล้วคือยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วพอดีน้องพ็อกเก็ตที่เจอกันบังเอิญเจอกันที่เชียงใหม่เอามาให้กินแล้วมันแบบมันดีมาก ขอเริ่มจากการบิให้ดูก่อน แยะ ความงดงามคืออะไรไหมคะความงดงามคือการที่แบบเนื้อด้านในอ่ะมันค่อยๆฉีกตัวออกจากกันแล้วก็เสียงครัสเล็กๆของผิวนอกนะคะซึ่งส่วนตัวเราอ่ะเวลาเรากินคานาเล่ที่อื่นอ่ะภาพจำก็คือแบบ มันไม่ได้มีความ crust ข้างนอกแบบนี้ ชอบที่มีความ crust ที่นี่และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะคือพอกินเข้าไปแล้วมันแบบชุ่มชื่นมาก เนี่ย มันอบอุ่นหัวใจ ไม่บอกเรื่องของมึงคือรู้สึกว่ามันเป็นขนมคนแก่ที่แบบเรียบง่ายมีเสน่ห์และดีงามด้วยตัวของมันเองโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพาอ c เซสซอรี่ครีมผลไม้ครีมสดอะไรไม่ต้องมันดีงามด้วยแบบด้วยความ simple และทุกอย่าง bake รวมกันอยู่แล้ว
ในฐานะที่กินกานาเล่มาหลายที่มากก็รู้สึกว่าเอาจริงๆสัตว์จริงเจ้านี้อร่อยสุดจริงๆที่กินที่ไทยนะหนึ่งคือกับไข่แบบไม่มีกลิ่นคาวเลยสองรู้สึกว่าแป้งข้างนอกขมกำลังดีบางเจ้าก็จะขมเกินไปตัวน้ำตาลนะเนาะอันนี้น้ำตาลไหม้กำลังดีอร่อยหอมเลยแล้วก็กรอบดีค่ะข้างในชุ่มฉ่ำนี่แหละอร่อยตามนั้น
ฉันรู้สึกว่าในความ simple น่ะมันมีรสชาติหลายมิติเว้ยพูดถึงเรื่องแค่ texture ก่อนนะมันมี texture ที่กรอบแล้วก็ texture เนื้อข้างในที่มันแบบมันนุ่มหยุ่นอะความพิเศษคือมันไม่ใช่สองอย่างที่เป็นคนละอย่างมันเป็นสิ่งเดียวกันที่มันเชื่อมต่อกันนึกออกปะมึงคิดดูว่าเขาจะอบแบบเก่งแค่ไหนที่ทำให้ข้างนอกมัน crust และข้างในแบบยังพอดีอยู่อะเข้าใจปะซึ่งฉันรู้สึกว่ามันคือความแบบคลาสสิกมันคือความอร่อยที่แบบยาวนาน
พอชอบก็ชมไม่หยุดเลยแม่ขายไม่หยุดขายประหนึ่งว่าแบบมึงได้รับเงินค่าจ้างจากสิ่งนี้คือขาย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 
ฉันน่ะไม่ใช่แฟนคานาเล่แต่ฉันชอบคานาเล่ที่ Khagee
เขารักของเขาอย่าไปแตะลูกรักเขา เขารักนะคะ
แครอทเค้กได้ยัง ในที่สุดก็มาถึงแครอทเค้กค่ะ อร่อยอร่อยกว่าคานาเล่เยอะ รู้สึกว่าอยากให้มันมีความแบบ ถั่วหรืออะไรที่มันเยอะกว่านี้ เครื่อง อยากทรงเครื่องมากกว่านี้แต่ครีมชีสอร่อย
อยากให้ฟังเสียงกรอบของคานาเล่กันนะคะ นี่แหละ ความกรอบของผิวมันแล้วเนื้อข้างในนุ่มชุ่มฉ่ำเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีงามมากค่ะ
และตอนนี้เรากำลังไปไหนคะพี่ใหม่คะ
ไม่รู้ค่ะมาทำไมอีกคะที่เนี่ย
<laughs> เพราะว่าเขาวันก่อนฉันมา Khagee รอบที่หนึ่งแล้วฉันก็ลงรูปไปใน IG แล้วทุกคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าพี่ Bim เธอได้จัดบาเก็ตแล้วยังบาเก็ตที่นี่คือที่หนึ่งฉันก็แบบโอเคไม่ได้แล้วไม่ได้
มาซ่อม
มาซ้อม <laughs> คาจี
ลงทะเบียนซ่อมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีเหลืออยู่หรือเปล่าด้วยถูกไหมเพราะไม่ได้โทรมาเธอ
ใช่พอดีวันอาทิตย์ ขอใช้ผลบุญก่อนผลบุญที่มีมาจงเหลือบาเก็ตให้ด้วยนะคะ เราจะได้ดูแล้วว่ามีหรือเปล่าเหลือหรือเปล่าและมีที่นั่งให้เรากินหรือเปล่า บาเก็ตมีไหมคะ หมดแล้วใช่ไหม มีเบเกิลไงกินเบเกิลปะเบเกิลชิ้นสุดท้าย
กินอย่างอื่นย้อมใจอะ
คนเยอะมากเลยพี่แวว
กลับมากินคานาเร่ฉันอีกรอบเหรอคะ
ใช่กลับมากินคานาเล่ที่รักพี่วันอีกรอบแล้วก็
อ้าว
บาเก็ตก็หมดด้วยแต่ว่ามีเบเกิลกินเบเกิลแทนก็ได้
ทำไมถึงไม่มีอยู่ในหัวสมองว่าจะโทรจองคนอย่างเธออะ
วันนี้เป็นวันที่ยุ่งเหยิงชีวิตยุ่งเหยิงเราจะกลับบ้านแล้วก็เลยลืมไปเลยว่าอุ้ยต้องโทรจองหรือเปล่าแล้วมันก็ ต้องโทรจองค่ะทุกคนค่ะวันที่เรามามันมีตั้ง3ชิ้นเหรอวะใครจะคิด ผิดไปแล้วเดี๋ยวตาซ่อมวันนี้ก็สอบตกใช่ไหมเดี๋ยววันนี้สอบตก
ตก
อ่ะรอบหน้า
ที่สอบมาห้องสอบไม่ทัน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ค่ะแล้วก็จะมาตำอีกรอบนะคะมากินบาเก็ตที่ทุกคนบอกให้ฉันมากินแต่วันนี้ฉันสอบตกไม่เรียกเข้าสอบดีกว่าห้องสอบปิดประตูก่อนมาถึงสายตามนั้นเดี๋ยวรอกินเบเกิลก่อน ที่อยากกินบาเก็ตของร้านนี้นะคะ นอกเหนือจากที่ทุกคนแบบบิวฉันแล้วใน IG ก็อ่านมาว่าร้านนี้จริงๆเนี่ยเป็นร้านขนมปังที่เลี้ยงยีสต์ธรรมชาติด้วยตัวเอง ก็เลยคิดว่าเองว่าเอ๊ะบาเก็ตเขาก็น่าจะอร่อยจริงๆเลยแหละ แต่ว่าอดไงนกไงกินเบเกิลก็ได้เบเกิลที่เลี้ยงจากยีสต์ธรรมชาติก็ยังไม่เคยลองกินเหมือนกัน ก็เลยลองดูกันแดะพ็อกเก็ตก็บอกเบเกิลอร่อยมากพ็อกเก็ตตัวดีตัวป้ายยาฉัน
อร่อย กาแฟเข้ม เข้มขึ้นมาเลย นมก็เข้มแต่กาแฟก็ไม่น้อยหน้า อร่อยเลย
สู้มิ่งมิดได้ไหมคะหรือคนละเวที
มิ่งมิดเขาเวทีพื้นบ้านนี่มันมิสยูนิเวิร์ส
กำลังร้อนๆเลยค่ะ จริงๆเบเกิลมี2รสนะคะ เขาให้เลือกมีรสธรรมดาที่ใส่ครีมชีสกับรสบลูเบอรี่ที่ไม่มีครีมชีส เราเลือกรสธรรมดาเพราะว่ามันเป็นครีมชีส
อยู่นะ ตัวเบเกิลเป็นคุณภาพ
เบเกิลคือหนังข้างนอกกรอบแบบ feel บาเก็ตเลยอะกรอบเลยอะแข็งแล้วกรอบแต่ว่าข้างในหนึบหนับ
เออแต่เขาอุ่นร้อนนะ
ขนมปังมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆขนมปังยีสต์ธรรมชาติเนาะมันมีกลิ่นส่วนตัวของมัน
ก็อร่อยดีเนื้อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมแน่น
นี่พอกินแป้งเล่นเรารู้สึกเลยว่าแป้งมันอมหวานนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นจริงๆด้วยกลิ่นของมันอะพ็อกเก็ตเบเกิลที่พ็อกเก็ตบอกให้กินอร่อยมาก เบเกิลอร่อยขนาดนี้แล้วบาเก็ตจะอร่อยขนาดไหนแบบฉันปักธงในใจใช่ไหมว่ารอบหน้าถ้ามาเชียงใหม่จะลองมากินบาเก็ตค่ะ จะไม่พลาดแน่นอนและจะจองมา
เราต้องจองด้วย ฉันนะคิดว่าความรู้สึกในการอยากกลับมาที่ Khagee อีกอะ มันไม่ใช่เป็นเพราะโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ความสวยงามของร้านหรือการอยากมาถ่ายรูปเลยแม้แต่น้อยสำหรับกูอะอยู่ที่ตัวอาหารล้วนๆเลยอยากกลับมาเพราะ
อืม
อยากกินสิ่งนี้อีกอยากกินสิ่งนี้อีก คือยังไงดีอะเรารู้สึกว่า โดยส่วนตัวนะคือเป็นปัจจัยส่วนตัวอาจจะแบบไม่ apply กับคนอื่นๆแต่สำหรับฉันอะ rate ในการอยาก return อะมันจะอยู่ที่ตัวอาหารเป็นหลักบรรยากาศเป็นส่วนรองส่วนเสริมซึ่ง Khagee อะเป็นแบบนั้น
อืม
เหมือนกันค่ะรู้สึกว่าจะต้องกลับมาซ่อมตัวบาเก็ตให้ได้แน่นอนฟันธงว่าฉันมาแน่นอนรอเลยค่ะคุณขจี
ยิ่งไม่ได้กินแล้วยิ่งอยากใช่ไหม
จริงคือเป็นอะไรที่มันถ้าเกิดพลาดแล้วฉันแบบไม่ได้แล้วไม่ได้
ฉันมองให้เลยตั้งแต่เข้ามาประตูคือมันตรงที่มันเคยเป็นตำแหน่งบาเก็ตมันไม่มี ฉันก็เลยบอกให้เลยว่าวันนี้เขาไม่มีจ้าไว้มาใหม่ไว้มาใหม่
รักที่สุดค่ะ มีคนยังแต่งหน้าไม่เสร็จนะคะ ไหนรีวิวลิปหน่อยค่ะ
ลิปดิฉันค่ะ ที่กินแล้วไม่เคยหลุดนี้คือต้องขอรีวิวหน่อยนะคะ เป็นลิปของ Chanel ค่ะ 55 นาทีก่อนกินข้าวจะไม่มีการหลุดเคี้ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่หลุดแต่ต้อง 15 นาทีนะคะ
จะรีวิวอะไรก็ควรเลือกแบรนด์นิดนึงนะคะว่าในอนาคตเขาจะเข้าได้
Chanel เข้าได้นะคะ รออยู่ <laughs>
มึงชาแนลไม่เข้ามือ ขัดให้หน่อย